ฮเฟยฟ้าหงษาโฮงไเฟยฟ้าทานหินแห่งทําอิฐที่คนลาวภาคภูมิใจด้วยวิเศษทัดมุ่งสู่การเป็นโฮงไฟฟ้าทานหินสั้นนำในภูมิภาคอาเซียนมีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศสร้างความเสื่อมันและนำความสุขมาสู่สังคมภารกิจหลักของโฮงไเฟยฟ้าหงษาบบเพียงแต่เป็นโฮงไฟฟ้าที่สามารถผลิตไฟฟ้าขนาด1,878เมกะวัตต์เท่านั้นแต่หากยังให้ความสำคัญด้านความปลอดภัย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของสุขสนอ้อมข่างหงไฟฟ้าให้เติบใหญ่ไปนน้ำกันจึงเป็นทีมาของการน้ำระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัยสุขภาพอนามัยและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยขบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้ามาใส้ในทุกขั้นตอนของขบวนการผลิตไฟฟ้าและการปฏิบัติงานปฐถมบทแห่งการสร้างความยืนยงของโฮงไฟฟ้าหงสาเริ่มขึ้นในปี2 0 0 5 และยังคงดําเนินมาอย่างต่อเน,นื่องเฮาก้าวเข้าไปทั้งหน้าพัฒนาเวียกงานควบคู่ไปกับความับผิดศอบต่อสุมสนและสิ่งแวดล้อมโดยได้ศึกษาการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA และพัฒนาแผนบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม EMP อย่างหอบคอบโดยนำเทคโนโลยีทานหินสะอาดมาใช้ในห่งไฟฟ้าระบบเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพเทคโนโลยีดักจับมวลสารและควบคุมฝุ่น ระบบบำบัดน้ำเสียที่ได้มาตรฐานจนฮอนมือนี้โฮงไฟฟ้าหงสาได้ก้าวเข้าสู่ความยืนยงอีกขั้นด้วยมาตรฐาน ISO 14,001:2015โดยได้รับการกวดคุณสมบัติจากบริษัทสั้นนำระดับโลกอย่างบูโรเวริทัสและผ่านการประเมินและกวดสอบไปในเดือนบังก่อนปี2019เฮตเฮามั่นใจได้ว่า หงไฟฟ้าหงษาปิดหงไฟฟ้าทานหีที่มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเป็นที่ยอมหับในระดับสากลและนี่เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและเป็นอีกหนึ่งความสําเร็จที่สําคัญของหงไฟฟ้าหงษาที่ยังคงมุ่งมัน่นพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องควบคู่ไปกับการมีส่วนห่วหับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสร้างความมั่นใจ ในสังคมและสูงส่วนอ้อมหงไฟฟ้าได้เติบใหญ่ไปน้วกันถึงหนทางแห่งการสร้างความยืดหยงนสายนี้หงไฟฟ้าหงสา sustainability transformation